หลายเตมอยู่พี่น้องล้างเดียวเดี๋ยวไปรุ่นล้างต่อไปกับทักท้ายสบายดีพ่อแม่พี่นอ้องเมื่อทุกคนคึ้เกาเด้พี่น้องมาใส่ตุ่มกุ้งมันนี้พี่น้องเอ้มาลุนน้องคอยสิมันมาเอาห้ำกับประแดกขวดเสกกันพี่น้องกาสิมาใส่ในผายแล้วพี่น้องเอ้กากุ้งมันก็นมีหลายอยู่เห็นมันมีอยู่มาลุนคอยใส่ตอนเช้าและมแมลงคอยสิมายามพี่น้องสิมาหรือบรมมาณมาใส่ก่อนพี่น้อง ตอนนี้ก็ใส่แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมือแรงค่อยจะพา 10, มายามประมาณสี่โมงแรงแหละพี่น้องไปเมื่อก่อนบาดนี้คำเติบและแต่เป็นประมาณสี่โมงสี่โมงแรงแหละพี่น้องเอ้ย ลายอยู่ที่ะซิออนเดี๋ยวมาใส่ปลาไห้ก็ขก่อยย,อย,อยิ่งเข้าก่อยยิ่ง เดี๋ยวใส่ปลาไปเหมือนใส่ไม่ย้ำไหมเด็กหลายเตอร์ย่พี่น้องล้างเดียวเดี๋ยวไปลุนล้างต่อไปอาซีลลางสิบบเหลืออากริน,นอกพี่น้องมันถึกช้ำนี่ ล่ลโอ้ยโาถึงเด้อพี่นอ้องเอ้วันนี้ถึงก็ถึงบ่าลายรอในป้อขาด ของใน่องขาดเมือบอกว่าจะปูฟอะปู กอยคนงานค่อยค้อยก็บ่พอก้อยพี่น้องเอ้ยโขแมงกหลาเต้าได้นี้นี่แหละตัวมันเห็ดอันมุ่งค่อยขาดนี่2โตนี่มันเห็ดขาดนี่ขาดย้อนอันนี้ล้วพี่น้องมันก็สิออกตัวเนาะพี่น้องมันขาดแล้วถ้ามันบ่ขาดมันก็สิถึกอยู่เพราะว่าาลงเท่าอิฐมันก็ยังถึกอยู่พี่น้องก็สิมาก้อยกุ้งเด้อพี่น้องบดนี้อาหารน้อบานาเฮามากินก้อยกุ้งน้าค่อยเด้อพี่น้องนี่ปตแซบ่ ก้อยใส่มะกรอใส่ข้าวขวายใส่หัวหอมหอมปลอมหอมซีมื่นอนั่นเลยพี่น้องอูย้ยกินกับเข่าเหนียวกันมาผิกดิบพี่น้องเอ้ยอุย้ยแสบคักก้อยกุ้งก็ได้พี่น้องวันนี้จะก้อยกุ้งกินก้อนพี่น้องเอ้ย